My dreams come true.
ดีใจมากเลยค่ะ ได้มาทานอาหารอร่อยที่ชัยนาทและที่สำคัญวันนี้โคปตี้จะพามานมัสการนะคะ กราบบารมีนะคะ ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าชัยนาทค่ะ
โอ้ระหว่างทางนะคะ มีที่เที่ยวในชุมชนเยอะมากเลย แล้วก็เป็นเส้นทางสามพระเกจิดังนะคะ นั่นก็คือหลวงพ่อกลวยใช่ไหมในเทปก่อนที่โค้ชเคยมานะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาหลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่า แล้วก็อีก ยี่สิบเอ็ด กิโลก็จะได้เจอ วัดท่าซุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ อันนี้ก็คือผ่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาด้วยนะ
วัดปากคลองมะขามเฒ่าตั้งอยู่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทเป็นวัดที่มีแม่น้ำท่าจีนแยกออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากตัวเมืองชัยนาทประมาณ ยี่สิบห้า กิโล จริงๆแล้ววัดนี้นะคะมีความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะให้ความนับถือหลวงปู่ศุข ซึ่งท่านเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ในเสด็จของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ดังนั้นนะคะภายในตัววัดเนี่ยนะคะนอกจากจะมีหลวงปู่ศุขแล้ว เรายังได้มากราบสักการะหลวงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ได้รับการปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนนะคะให้ความศรัทธาหลวงปู่ศุขแวะเวียนนะคะมายังวัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งถือว่าเป็นกุฏิของท่านเลยนะคะ ภาพถ่ายเข้าของเครื่องใช้นะหุ่นขี้ผึ้งและรูปหล่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นที่สักการะบูชาที่สำคัญนะคะ เราได้มีนะคะการลอดนะคะพระอุโบสถนะแล้วก็ได้ลอดนะคะหลวงปู่ศุขซึ่งถือได้ว่าบารมีของท่านนะคะก็ช่วยให้เราเนี่ยนะคะกับผู้มีความศรัทธาเป็นสิริมงคลกับชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยหลวงปู่ศุขค่ะมีความเชื่อกันในเรื่องของเรื่องโชคลาภเมตตามหานิยมและก็ความแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน
มีความสุขใจมากๆเลยนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าของหลวงปู่ศุข ต้องบอกว่าสิ่งที่โค้ชได้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการที่หลวงปู่นะคะ ได้ฝากคำสอนเอาไว้ว่า อะไรบนโลกใบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจิตของเราสำคัญที่สุดนะว่าหลวงปู่เนี่ยไม่มีธูปเทียนน้ำมนต์เลขยันต์อะไรใดๆเลยนะ เพราะว่าท่านบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเรานั่นก็คือการตั้งจิต เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุโมทนาบุญให้กับ ทุกคนที่ติดตามชมโค้ชแพตตี้พาไปมูนะคะ ขอให้สำเร็จสมประสงค์ทุกประการค่ะ